สบายดีผ uh ู ula, ar, h, ้ข you know. ่าวบาทาวอนซิมาแนน้ำสรรพคุณกุประโยชน์ของบักแขงคมกับพักหนกได้เพี่ง้องเด้อู้ได้เป็นลูกข้อตีดหลอดอาหารเท่านะหลอดอาหารถอหลอดถออาหารหอมตีดกินเข่ากินน้ำลงไปกับไรมีแตอยาคากเด้อพี่น้องเด้ออมาแขงคมในประมาณซํำนี่แหละกำมือน่อยมาตำตำตำแล้วมันมนย่องพักนอกได้เพี่น้องเด้อพักนอกใหญ่ก็ได้พักหนกน่อยก็ได้มาย่องพักหนก ประมาณกำมือนี era, pues ่แหละพักหนอกก็ได้มะยองใส่น้ำข้าวเจ้าข้าวเจ้าที่ห้าวันต้มต้มประมาณว่ามันผุน้อยหนึ่งนะพี่น้องเราเอาน้ำขุนๆมาเท่าไหรมะยองใส่จอกหนึ่งจอกหนึ่งจอกใหญ่เห็นละต่อผักหนอกกำหนึ่งนี่แหละกำบหมกแข้งสำนี้กำน้อยหนึ่งหมกแข้งปิดเอาหมากมาเด้อพี่น้องเด้อหมกแข้งเอามาต้มผักหนอกมะยองยองคือจะนั่งแล้วก็มาต้องใส่น้ำข้าวเจ้ากินเด้อพี่น้องเด้อกินคอยจิ๊บกิน สีเห็ดใไฮคุข้อเขาพึงดอกพี่น้องเด้อสีเห็ดไฮคุข้อเขาพึงเห็ดให้รสอาหารเฮ้ามันพึงสีกินสะดวกเด้อพี่น้องเด้อกินได้ง่ายกินข้าวกินน้ำก็ได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเป็นโรคข้อตีบเด้ออย่าลืมเด้อซอกอันสามอย่างนี่แหละหนึ่งหมอกแข้งคมสองฟักนอกสามนำข้าวเจ้านำข้าวเจ้าที่เาต้มเอาหนับมันเด้อต้มคือข้าสีฮวงสีนั่นแหละแล้วก็เย็นเอาหนับมันมาหงองใส่กันแล้วกับมาต้องกินกินเอาหนับมันเด้อต้องกินแต่หนับมันเด้อพี่น้องเด้อกินเสาเทียงแรงเด้อพี่น้องเด้อ สีดีสีเศร้าดอกปุ่ยเป็นประหยัดข้อตีบด้วยพี่น้องเดอ้อจดจำหนไว้เดอ้อบาททอนมาแนะนำกินแล้วก็ให้ดีให้เศร้าอย่าเจ็บอย่าจนลำด้วยกันเด้อพี่น้องเดอ้อสาธุ